สวัสดีครับ วันนี้เกษตรข้างรั้วนะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมใน ส่วนของ มะเดื่อฝรั่งนะครับ มะเดื่อฝรั่งที่นี่นะครับ ก็จะมีนะครับ ค่อนข้างหลากหลายสายพันธุ์นะครับ แต่ที่ทางเราได้ประสบปัญหานะครับ ในหน้าฝนปีที่ผ่านมานะครับ มีการเน่าตายกันเยอะนะครับ ซึ่งหน้าฝนเนี่ยจะทำให้กิ่งตอนนะครับ มีปัญหามากนะครับ น่าจะร่วม 20-30 สายพันธุ์นะครับ ที่มีการ ตายไปในช่วงหน้าฝนที่ผ่านมานะครับ ในปีนี้นะครับ ทางเราก็เลย คิดใหม่โดยใช้ตออุทุมพรนะครับ มาทำในเรื่องของเป็นต้นตอนะครับ แล้วก็เสียบสายพันธุ์ดีเข้าไปนะครับ ซึ่งอุทุมพรก็จะมีคุณสมบัติในเรื่องการทนในเรื่องของการทนในหน้าฝนนะครับแล้งและก็น้ำนะครับ สามารถอยู่ได้นะครับ อันนี้เราใช้ตออุทุมพรนะครับ เสียบ อันนี้เป็นวิธีการเสียบข้างนะครับ ให้ดูนะครับ เสียบข้างนะครับ ตอใหญ่ๆนะครับ ยอดก็กำลังประมาณนี้พุ่งนะครับ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่เราทำก็คือการเสริมรากนะครับ เสริมรากด้วย อุทุมพรเพาะเมล็ดนะครับ อันนี้นะครับ เราก็จะมีเสริมรากนะครับ ด้วยตัวอุทุมพรนะครับ เพื่อป้องกันปัญหาในเรื่องของ โรคเน่านะครับ ในระบบรากนะครับ อุทุมพรเป็นระบบรากที่ดีนะครับ เราจะเน้นอุทุมพรนะครับ ช่วงนี้ นะครับ จะเห็นว่าแผลนะครับ ค่อนข้างจะกลืนนะครับ เนี่ย อันนี้ไปเสียบยอดนะครับ สายพันธุ์บาลอนเน่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นบาลอนเน่นะครับ อันนี้ก็เสียบข้างนะครับ เป็นตอนะครับเนี่ย สังเกตเราจะใช้ตออุทุมพรนะครับ เป็นต้นตอในการเสียบนะครับ ทั้งนั้นเลยนะครับ สังเกตนะครับ เป็นเสียบข้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียบยอดนะครับ ดูแผลนะครับ แผลค่อนข้างกลืนแล้วนะครับ บางต้นนะครับ เสียบมาประมาณ 4-5 เดือนนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มกลืนแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ จุดต่อนะแต่ว่าต้องใช้ไม้ประคองนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ ลมพัดนะครับ เพราะว่าแผลอาจจะฉีกได้นะครับ เป็นต่ออุทุมพรทั้งนั้นเลยนะครับ มีเสียบยอดนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะแผลก็เริ่มกลืนแล้วนะครับ มีเสียบยอดนะครับ เสียบข้างนะครับ ยอดกำลังพุ่งนะครับ อันนี้ที่ น่าจะใกล้ติดลูกแล้วนะครับ ก็จะมี นี่สายพันธุ์คุโรมิสึนะครับ เสียบยอดคุโรมิสึนะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่เราเน้นในเรื่องของอุทุมพรนะครับ เนื่องจากว่าอุทุมพรจะทนนะครับทนแล้งนะครับทนฝนได้นะครับ ที่เสียบใหม่ก็มีนะครับ กำลังเริ่มที่จะแตกออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เสียบยอดทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เสียบยอดนะครับ อันนี้เป็นอุทุมพรเพาะเมล็ดนะครับ เพาะเมล็ดนะครับ เพาะเมล็ดนะครับ เราจะเน้นอุทุมพรทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นอุทุมพรนะครับเป็นตอใหญ่เป็นซากตอใหญ่นะครับที่เรา ซื้อมานะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเราเสียบไว้นะครับ อุทุมพร นะครับนี่เป็นตออุทุมพรตอใหญ่ครับเป็นซากนะครับซากตอนะครับ นี่ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกด ไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับกดติดตามนะครับในช่องเกษตรข้างรั้วนะครับ แล้วเราจะมีคลิปดีๆนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกในโอกาสต่อไป คลิปนี้ สวัสดีครับขอบคุณครับ